วันจาเฉาฮวง ตอนที่ 8-10 ฮัดช่าย <sighs> ใครพูดไม่ดีเกี่ยวกับฉันเนี่ย เนื่องจากพระสนมซูไม่สบาย ลูกขอลาออกไปข้างนอก ไม่ต้องรีบหรอก ฉันยังไม่ได้ลองชุดนี้เลย ขอบคุณพระสนมซูสำหรับความห่วงใยของคุณ ฝ่าบาทมาแล้ว นี่คุณกำลังทำอะไร ฝ่าบาท พระองค์คิดว่ายุนหลิงดูดีหรือไม่ ประหลาดใจ ซูลูเซีย คุณรู้หรือไม่ ยุนหลิงเป็นเด็กผู้ชาย มันไม่สำคัญหรอก ยุนหลิงก็ชอบมัน ฉันดูแลลูกๆและปฏิบัติเป็นอย่างดี ไร้สาระสิ้นดี ยุนหลิง ไปทำการบ้านของคุณ ล่าสุดท่านแม่ได้สอนลูกชายเขียนข้อความแสดงความยินดี แต่น่าเสียดายที่ข้าเขียนไม่เก่ง เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจจริงๆ จากนั้นฝ่าบาทก็ได้หยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน เหล่าขุนนางสายพระโลหิตของฝ่าบาท ใครจะกล้าไม่ให้อาหารเขาเพียงเพราะลายมือเขาไม่ดี ด้วยนิสัยของคุณ ฉันควรจะยอมให้คุณรับเลี้ยงองค์ชายจริงๆ ฉันถูกกำหนดให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์ชายสี่แล้ว ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะโง่แค่ไหน อุปนิสัยคือสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งที่ฝ่าบาทพูดคือ นี่เจ้าบอกว่าพระสนมซูแต่งตัวให้องค์ชายสี่เป็นเด็กผู้หญิงเหรอ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ พระสนมซูไม่ค่อยปล่อยให้องค์ชายสี่ศึกษา หม่อมฉันมองว่าเธอไม่ได้เลี้ยงลูกเลย มันเป็นเพียงการบรรเทาความเบื่อหน่ายหรือเปล่า เธอจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรับเจ้าชาย ยังมีอีกหนึ่งสิ่งเพคะ ฝ่าบาทมาที่นี่หลายครั้งและกล่าวถึงองค์ชายองค์โตที่เกิดกับพระสนมซู และเขาก็ซาบซึ้งใจมาก อ่า ฮ่า ทำไมฉันอ้วนขนาดนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น ตามที่สัญญากันไว้ ทำไมคุณถึงอยากให้องค์ชายสี่แกล้งโง่ ก็เพราะหลิวรูเยนยังไม่คลอดไงเล่า ไม่ต้องกังวล ฉันไม่ปล่อยหลิวรูเยนไปแน่ ช่วงที่ผ่านมาก็ดูสงบๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น 6 เดือนต่อมา สนุกกว่าซีรีส์อีก ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดนฉีกเป็นชิ้นๆด้วยดาบฟันดาบ พระสนมฟู่ฟ้องว่าหลิวรูเยนได้รังแกนางสนมระดับล่าง จากนั้นหลิวรูเยนก็กล่าวหาพระสนมฟู่ว่าละเมิดกฎข้อบังคับของพระราชวัง และฝ่าบาทก็โกรธมาก จากนั้นหลิวรูเยนก็สร้างสถานการณ์ขึ้นว่าองค์ชายคนโตมีสัมพันธ์สวาทกับนางสนม ทำให้องค์ชายได้ถูกจับ จากนั้นพระสนมซูรู้สึกล้มเหลวเมื่อองค์ชายคนโตซึ่งเป็นความหวังมากที่สุดที่จะได้ขึ้นครองพระราชบัลลังก์ก็ถูกกำจัดโดยสิ้นเชิงและถูกจำคุกในพระราชวัง ฮ่า ฉันคงประเมินหลิวรูเยนต่ำไปสินะ นี่ล่ะสิเป็นหนังที่จะต้องต่อสู้กันในวัง แล้วโฮจะทำยังไงต่อ อีกไม่กี่เดือนหลิวรูเยนก็ใกล้คลอดแล้วนะ บอกยุนหลิงว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องแสร้งทำเป็นโง่อีกต่อไป นี่เป็นของขวัญชิ้นใหญ่แก่หลิวรูเยน เยนเอ๋อร์ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณนะ ฝ่าบาท ฝ่าบาทพระองค์ทรงมีความสุขมาก นี่คงเป็นพระเจ้าที่รู้สึกถึงความจริงใจของฝ่าบาทจึงประทานองค์ชายน้อย ลูกชายคือผู้ถูกเลือก นกฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์ของพระราชินี โอเค โอเค นี่คือคำอวยพรของพระเจ้า มันคือความเมตตากรุณาของฝ่าบาทที่สะเทือนถึงสวรรค์ ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณถึงใช้ไอเทมระดับเอเพื่อสนับสนุนหลิวรูเยน ความจริงแล้วฉันอยากให้เธอตายมากกว่า หลังจากเหตุการณ์อันเป็นมงคลนี้ ทุกคนในวังจะคิดว่าหลิวรูเยนจะกลายเป็นพระราชินี รวมทั้งตัวเธอเอง ขอนอกเรื่องหน่อยนะ เพียงแต่ว่าการเลื่อนขั้นจากนางสนมไปสู่นางสนมสูงศักดิ์นั้นเรียกว่าการเอาอกเอาใจ ติดที่ปิ่นปักผม การเลื่อนตำแหน่งจากตำแหน่งพระสนมเป็นพระราชินีนั้น เขาเรียกว่าตำแหน่งคุณธรรม แต่นางไม่สมควรที่จะได้รับตำแหน่ง ฉันอยากให้เธออยู่ห่างจากหลังฉันเพียงก้าวเดียว แต่ฉันคงจะขึ้นไปไม่ได้จนกว่าฉันจะตาย คุณจะทำอะไร โอ้ อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะ ฉันแค่รอใครสักคนอยู่ที่นี่ พี่ชายของฉัน ฉันขอแสดงความยินดีกับพี่ชายและพี่สะใภ้ ความรักในวัยเด็กของหลิวรูเยนยังเป็นน้องชายต่างมารดาของฝ่าบาทนั่นคือองค์ชายเก้าอีกด้วย เพื่อความสบายใจของหลิวรูเยน องค์ชายเก้าจึงปล่อยปลาคาร์ฟเพื่อขอพร วันนี้ฉันขอมอบนกฟีนิกซ์บินให้กับหลิวรูเยนเพื่อจะขอพร พระสนม ฉันมาช้าโปรดยกโทษให้ด้วย พี่สาว พี่พูดอะไรกัน พี่สาวสนใจในตัวฉัน ฝ่าบาททรงพอใจกับเทียนหลิน และฉันมาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับคุณอย่างแน่นอน อ้าว องค์ชายเก้า ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ข้าไม่เห็นท่าน ฉันได้ยินมานานแล้วว่าองค์ชายเก้าและพระสนมหลิวเป็นคู่รักกันในวัยเด็ก แต่ตอนนี้พวกเขายังได้พบกัน เป็นมิตรภาพที่ดี ทั้งคู่ช่างไม่ธรรมดาจริงๆ ข้าขอเคารพองค์ชายเก้า พี่สาวของฉันใส่ร้ายฉันได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ ฉัน ฝ่าบาท ซูลูเซีย ฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอ คู่รักในวัยเด็ก มันคือความจริง ไม่จำเป็นจะต้องปิดบังอะไร ส่วนมิตรภาพอันลึกซึ้ง ฉันไม่ได้บอกว่าเป็นระหว่างชายและหญิง มันเป็นเพียงความเข้าใจผิดของพวกเขาเอง ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าฉันพูดอะไรผิดจนทำให้คนอื่นดูฉันเป็นแบบนี้ คุณ ฝ่าบาท มันเป็นความผิดของฉัน ฉันเข้าใจความหมายของพี่สาวผิด ฉันขอโทษพี่สาว ณ ที่นี้ด้วยนะ ชื่อเสียงของครอบครัวน้องสาวมีความสำคัญมาก แต่น้องสาวของฉันก็รีบเหมือนกัน ดังนั้น โอเค ฉันรู้ ฉันจะเตรียมข้าวกล่องให้เธอเอง